นี้ผมจะมาวาดรูปนะครับผม เอาใครเต้นมานะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง วันนี้วาดหนึ่งคันนะครับผม นะ วาดหนึ่งคันครับวันนี้ นะ แล้วผมไม่ตรงเรียบร้อยหน้าใหม่ครับ ยังว่าผมว่าหายด้วยเรียบร้อยเลย แป๊บนึงครับผมหาว่าผมก่อนเอาเห็นไหม นี่นะเดี๋ยวผม จะ แล้วผมมันไม่ค่อยกลมให้ นะครับ ไอ้พวกเราจะกันนี้ซะ อย่างนี้นะครับอันนี้เพิ่งได้ล้อรถนะครับนี่ เพิ่งได้ล้อรถเดี๋ยวปัดต่อเลยนะครับ เยี่ยมป้าย ให้เห็นแต่หน้าผมมาวันนี้ไม่เห็น หน้าผมเหมือนตรงกล่องปะวะ ไม่ตรงนะครับ นี่ครับ นี่นะแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ นี่นะครับนี่ หัวรถนะครับ เด็กก้าเหมือนเดิมแต่วันนี้ผมจะแต่งก็คือสเต็ปมั่วก่อนนะครับนี่ ผมจะแต่งสเต็ปมั่วก่อนนะ อ่ะ ไม่เห็นหน้าผมบอก มันแต่งสเต็ป ใส่หมวกนะ แต่งไม่ค่อยเยอะนะ นี่ก็โทษนะครับที่ลงคลิปช้านะครับ แต่ได้ดูแน่นอนครับผม กระบะนะครับ กระบะประมาณนี้นะ กระบะเตี้ย ถ้ากระบะสูงมันจะเป็นเงียบ มันจะขนดินได้เยอะแล้วมันจะหนักขึ้นแต่ผมว่ากระบะเตี้ยเพราะ เห็นราคาและที่ขนดินมา แล้วแต่พี่ชายผมเป็นหนึ่งในนั้น วิ่งมาปุ๊บล้อมันยกไป บุกแตกตับ วันนี้ รถมันสั้นครับ รถมันสวยเลยวันนี้ เปลี่ยนใหม่กับละ โค้งมันสั้นเกินนะ ไปท้าย อื้อหือ เรียบร้อย ท่อเบี้ยวครับ นี่นะครับ ได้ประมาณหนึ่งแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวให้ดูใหม่ อุ้ย อุ้ย กลับด้านนะครับเมื่อกี้ มันกลับด้านนะครับ ขอโทษนะ เดี๋ยว แป๊บนึงครับ แป๊บนึง มือมันสั่น เรียบร้อยครับ นี่ครับ เอก้า เสร็จแล้วครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ